เพื่อนเพื่อนครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับบ้านทรงโมเดิร์นนั้นนะครับ ก็ได้ทำการติดจันทันนะครับ หลังจากที่ได้ทำการขึ้นเสา แล้วก็ทำการพาดสะพานจันทันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับก็ได้ทำการพาดจันทันนะครับ ขณะนี้ก็อาจจะเหลือจันทันอีกหนึ่งตัวนะครับ คือด้านริม ด้านทางขวามือที่เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เพื่อนๆครับสำหรับด้านหน้านี้นะครับ ระหว่างต้นเสาต้นที่ 1 ที่ 2 และที่ 3 นี้ครับก็จะมีความกว้างของห้องอยู่ที่3เมตร50นะครับทั้ง 2 ห้องนะครับ ก็เมื่อเรารวมกันแล้วตั้งแต่เสาต้นที่ 1 ที่ 2 และที่ 3 นี้ก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 7 เมตรพอดีนะครับครับ เมื่อได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับ พื้นคอนกรีตที่ได้ทำการเทไว้นี้นะครับ ก็จะเหลื่อมล้ำออกจากริมเสานะครับด้านนอกนะครับอยู่ที่ 60 เซนนะครับครับเมื่อเรารู้ลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับการที่เราทำการติดไม้จันทันนะครับ ว่าจะมีระยะความกว้างของหลังคาเท่าไหร่นะครับ ครับสำหรับอุปกรณ์หลังคานั้นนะครับ ในการมุงก็จะใช้เป็นกระเบื้องลอนคู่นะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ครับสำหรับกระเบื้องลอนคู่นี้นะครับ ก็จะมีความกว้างของกระเบื้องนะครับ เมื่อเราซ้อนทับกันแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่45 เซนนะครับครับเรา ก็จะเอาความกว้างของตัวบ้านของเรานะครับระหว่างเสาถึงเสาก็ 7 เมตรนะครับ ส่วนออกไปก็ข้างละ 60 นะครับ มารวมกันแล้วทำการหารด้วย 0.45 นะครับ หรือ 45 เซนนะครับ ก็จะออกมาเป็นจำนวนแผ่นนะครับ ครับเมื่อเราหารกันแล้วอาจจะได้19 แผ่น ครึ่งหรือ 19 แผ่นนิดๆนะครับ ครับเมื่อเรารู้ลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับสำหรับการทำงานนั้นนะครับ ก็เพื่อที่จะให้ หลังคาของเรานั้นคลุมเกินมาจากริม ปูนพื้น ข้างละนิดหน่อยนะครับ ครับก็ให้ถือว่า เมื่อเราใช้กระเบื้อง 19 แผ่นนะครับ ทำการมุงก็จะสามารถตอบโจทย์ได้คือสามารถมุงครอบในพื้นที่เราได้ทำการเทไว้ได้แล้วนะครับ ครับฉะนั้น เมื่อเราทำการหาค่าของหลังคาในการที่จะตัดตัวสุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับสำหรับในตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของนายช่างวิโรจน์นะครับกำลังจะหาค่าตำแหน่งตัด ไม้สะพานจันทันเพื่อที่จะวาง จันทันนะครับเพื่อนครับ ครับ หลักการคิดนะครับก็จะเอา19 แผ่นนะครับ19 แผ่นของกระเบื้องลอนคู่นะครับ คือความกว้างของกระเบื้องนะครับมาคูณ ด้วย 0.45 นะครับ ก็จะได้ออกมาเท่ากับ 8 เมตรนะครับ 55 เซนนะครับเพื่อนครับครับแสดงว่าหลังคาของเรานั้นจะต้องตัด ในตำแหน่งของ 8 เมตร 55 เซนพอดีนะครับ ครับเมื่อเราตัดหลังคาขนาดนี้ ถ้าเรามุงกระเบื้องเข้าไปแล้วนะครับ โดยอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น ลอนของกระเบื้องที่ทำการเปิดอยู่นะครับ ก็จะได้มาในตำแหน่งของขอบของกระเบื้องที่เปิดอยู่พอดีนะครับสำหรับ8 เมตร 55 เซนนี้นะครับ ครับต่อไปนายช่างก็จะเอากระเบื้องอีกครึ่งแผ่นมาทำการประกบนะครับ เพื่อที่จะกลับให้เป็นลอนคว่ำนะครับ ก็แสดงว่าในการตัดหลังคานั้นเราไม่ต้องเผื่อนะครับแต่เราจะต้องทำการกลับกระเบื้องแผ่นสุดท้ายนะครับ ให้ซ้อนทับกันให้ได้ระยะของกระเบื้องทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ริมกระเบื้องถึงริมกระเบื้อง เมื่อเราได้ทำการมุงแล้วก็จะ มีความกว้างอยู่ทั้งหมด เท่ากับ8 เมตร 65 เซนนะครับเพื่อนๆครับ ครับเมื่อเราหักข้างละ5 เซนนะครับสำหรับในตำแหน่งของ ไม้เชิงชายนะครับ ก็จะเข้าไปอยู่ใต้ของกระเบื้องทั้งสองข้างนะครับเพื่อนครับ ครับเมื่อเรารู้ลักษณะเป็นเช่นนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนายช่างก็จะทำการวัดตั้งแต่ จันทันตัวแรกสุดนะครับ จนมาถึงตัวสุดท้ายนี้นะครับ ให้มีความยาวอยู่ที่8 เมตร 55 เซนนะครับ ทั้งหัวทั้งท้ายนะครับเพื่อนครับ ครับเมื่อได้ลักษณะแบบนี้ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการดิ่งตัดสะพานจันทันออกเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ เพื่อนๆครับสำหรับระหว่างจันทันแต่ละตัวนั้นนะครับ ก็จะมีความห่างกันอยู่ที่ตัวละ1 เมตร 1 เมตร 1 เมตรนะครับ ครับเมื่อคิดคำนวณแล้วนะครับ ส่วนตัวริมนี้ก็จะได้ตั้งแต่ริมเสาจนมาถึงในตำแหน่งของการตัด ไม้สะพานจันทันออกนะครับ ก็จะอยู่ที่ 71 เซนพอดีนะครับ เพื่อนครับครับเมื่อ 71 เซนแล้วแสดงว่า หลังคาของเรานั้นก็จะเกิน ปูนที่เราได้ทำการเทพื้นแล้วนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ เพื่อนเพื่อนครับสำหรับบ้านหลังคาทรงโมเดิร์นนะครับ ซึ่งทำด้วยไม้นั้นนะครับ ตอนนี้ทีมงาน watcharin DIY นะครับ เมื่อได้ทำการติดตั้งไม้จันทันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคำนวณการตัดหาระยะของหลังคาเป็นที่เรียบร้อย ทีมงาน watcharin DIY ก็ได้ทำการติดตั้งแปนะครับ แปก็จะใช้เป็นไม้นิ้วครึ่ง3นะครับ โดยการหาฉากด้วยวิธีการแบบทฤษฎีพีทาโกรัสนะครับ ก็จะใช้หลักการของ 3 4 5 นะครับ ในการหาฉากของหลังคานะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำการมุงหลังคาแล้วจะได้หลังคาไม่แลบนะครับ หรือบิดเบี้ยวนะครับ ครับเมื่อ งานติดตั้งแปไม้เป็นที่เรียบร้อยนะครับทีมงาน watcharin DIY ก็ได้ทำการติดตั้งไม้เชิงชายนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังติดตั้งอยู่ใน บริเวณตำแหน่งของด้านของความยาวนะครับ ครับก็จะใช้เป็นไม้สำเร็จรูปนะครับในการทำเป็นไม้เชิงชายนะครับเพื่อนเพื่อนครับ เพื่อนเพื่อนครับสำหรับไม้เชิงชายด้านแนวยาวนี้นะครับคือแนวของการสโลปของหลังคานี้นะครับก่อนที่จะทำการติดตั้ง ไม้เชิงชายนั้นนะครับก็ทำการขึงเชือกนะครับก็จะมีลักษณะเชือกเป็นแบบนี้นะครับสำหรับเชือกนี้นะครับก็จะอยู่เหนือหลังแปนิดหนึ่งนะครับก็ประมาณครึ่งเซนนะครับสำหรับเชือกนะครับครับต่อไปเราก็จะทำการใช้ไม้เชิงชายเข้ามาประกบนะครับโดยให้ห่างจากเชือกก็ประมาณอยู่ที่ครึ่งเซนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เชือกไปดันไว้กับแผ่นเชิงชายนะครับไม่ฉะนั้นแล้วนะครับเชิงชายของเราจะได้ ไม่เป็นเส้นตรงนะถ้าเชือกไปติดนะครับเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับตอนนี้ก็กำลังติดตั้งไม้เชิงชายอยู่นะครับครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ไม้เชิงชายอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับในการต่อนะครับก็จะเป็นการแล้วเสร็จแล้วนะครับ ครับเมื่อตัดไม้ เชิงชายนะครับไปเทียบแล้วก็ทีมงานก็ทำการขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวแล้วเสร็จนะครับ ครับสำหรับมุมที่เข้ากัน ในตำแหน่งของมุม 90 องศานี้ก็จะตัดปากของไม้เชิงชายอยู่ที่ 45 2 ตัวนะครับเมื่อมาประกบกันแล้วก็จะเข้าแนบสนิทดีนะครับ ครับสำหรับบรรยากาศของวันนี้นะครับตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะครับก็ จะทำให้ไม้เชิงชายเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปหลังจากการติดไม้เชิงชายเสร็จสิ้นนะครับพรุ่งนี้เช้านะครับถ้าว่าฝนไม่ตกก็จะทำการมุงหลังคาเป็นรายการต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ ครับสำหรับแนวการต่อนะครับ ดึงขึ้นนะครับ
ดึงกันนะ
ดึงขึ้นให้เสมอนะครับ เมื่อเสมอแล้วก็ทำการตีตะปูยึดเลยนะครับสำหรับแผลที่ประกบกันนี้นะครับ ก็จะตัดไม้เชิงชายในตำแหน่งของ 45 2 ตัวนะครับ ครอบกันแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ครับเมื่อทำการประกบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะของไม้เชิงชายเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับสำหรับไอ้รอยตะเข็บนี้ก็จะทำการยาแนวนิดหนึ่งนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับเพื่อนครับ ครับสำหรับงานโครงสร้างหยาบนี้ก็ เป็นแผ่นเชิงชายที่ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับ ครับสำหรับระยะของแปนะครับในการมุงกระเบื้องลอนคู่นะครับ ก็จะวางระยะไว้อยู่ที่ 100นะครับคือ 1 เมตรนะครับ ทุกๆตำแหน่งไปนะครับสำหรับเป็นไม้แปนะครับครับสำหรับจันทันนั้นก็จะมีช่องห่างกันระหว่างช่องแต่ละช่องก็อยู่ที่ 1 เมตรนะครับครับเมื่อลักษณะหน้างานของเราพร้อมแล้วแบบนี้นะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ ก็จะทำการมุงกระเบื้องเป็นรายการต่อไปนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับเมื่อทุกอย่างพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นรายการของการมุงหลังคากระเบื้องลอนคู่นะครับโดยการตัดมุมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะทำ วิธีการตัดมุมกระเบื้องลอนคู่ให้เพื่อนๆรับชมนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาเพื่อนๆรับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิป watcharin DIY กันมาตลอดนะครับครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ให้โชคดีมีความสุขมากๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ